สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พามาชมเคียว Echo นะฮะเคียวริสึ แอคโค่ ลานเบา รุ่น G Stop หรือ G Sensor นั่นเองนะครับ Gravity Sensor ตัวเนี้ยทำไมมีเซ็นเซอร์ก็คือเวลามันกระแทกหรือเครื่องมันหล่นมันหลุดมันตก เครื่องมันจะตัดการทำงานให้ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆก่อนนะครับ เป็นเบนซิน 2 จังหวะ 24 cc นะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นแกนสลิงละ นะรุ่นใหม่เนี่ย นะฮะนี่สวิตช์ปิดเปิดนะ multifunction นะ หาง นะฮะสวย นะสติกเกอร์ครบ นะครับ น้ำหนักก็ไม่มากนะ4 โลกว่า เดี๋ยวลองฟังเสียงดูไหม แล้วดูกลไกการ เครื่องเชือกขาวๆ เครื่องแน่นๆเร่งก่อนครับเร่งก่อน ทีนี้เซ็นเซอร์ทำงาน กระแทกเห็นไหมครับ มันจะดับให้เห็นไหมครับ แล้วสตาร์ทใหม่ ท่านไม่ต้องตกใจนะถังจะแตกหรือเปล่าไม่ต้องนะ มันมีขาตั้งให้นะครับ มันมีขาตั้งให้ <laughs> ก็สภาพดีครับ ตัวนี้เอาไป 4,500 บาท 4,500 บาทนะครับ รวมส่งให้แล้วมีของแถมใบมีดกับบางหญ้าเอ้ยบางใบมีดสายสะพายให้เรียบร้อย เครื่องงามๆเครื่องงามๆนี่ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ไว้อวดเพื่อนได้นะอวดเพื่อนได้ นะครับ สตาร์ทอีกทีดิพี่เร่งให้สุดสายดิพี่ โอเค เดี๋ยว นี่ ผมว่าหลายคนชอบนะครับ มันเป็น ตัว rare item นะครับที่ค่อนข้างหายากพอสมควร นะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับระบบ safety เขา นะครับ ใครชื่นชอบนะสวยๆแบบนี้นะ ครับ นี่ด้านหน้าพามาดูด้านหน้า สว่างสว่างเลย นี่ นะครับ จัดไปครับ 4,500 รวมส่งครับ สวัสดีครับ